สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด สะกิดแผลเราชนะ ทำประชาชนเหมือนชนชั้นขอทาน เศร้า เราชนะเห็นเพื่อนร่วมชาติ ถูกลดฐานะเป็นเพียงชนชั้นขอทาน นายนิพิฏฐ์ อินทรสมบัติ รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กว่า ช่องว่างทางเศรษฐกิจจริงอยู่ แม้ประเทศไทยจะมีปัญหาความขัดแย้งจากสภาพการเมือง แต่หากเราวิเคราะห์กันให้ถึงแก่นแล้ว ปัญหาเกิดจากโครงสร้างทางเศรษฐกิจเป็นหลัก ไม่ใช่เกิดจากปัญหาโครงสร้างทางการเมืองเป็นหลักหรอก ในทางกลับกัน โครงสร้างทางเศรษฐกิจนี่แหละ ที่ทำให้โครงสร้างทางการเมืองบิดเบี้ยว คนส่วนหนึ่งเชื่อว่า หากการเมืองดีเศรษฐกิจจะดี มีส่วนถูกอยู่บ้าง ไม่ผิดเสียทีเดียว แต่ผมเห็นตรงข้าม ผมกลับเห็นว่าสำหรับประเทศไทย หากโครงสร้างทางเศรษฐกิจดี การเมืองก็จะดีไปด้วย เราจะเห็นว่าการชุมนุมในครั้งหลังๆ ผู้ชุมนุมพูดถึงความจน พูดถึงอนาคตที่ไม่มีความแน่นอนมากขึ้น นั่นแหละครับ เริ่มตรงประเด็นแล้ว สงสัยกันไหมครับว่าทำไมกลุ่มเศรษฐีสิบตระกูล ยิ่งรวยขึ้น ท่ามกลางความขัดแย้งตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จนถึงปัจจุบัน สงสัยกันบ้างไหมว่า ท่ามกลางความขัดแย้งทางการเมือง คนอีก หกสิบ ล้านคน กลับจนลง และดูเหมือนว่าจะจนลงมากขึ้น ถามจริงๆเถอะ ท่านรับได้หรือที่เห็นคนไทยตื่นตั้งแต่ตีสี่ตีห้าวางรองเท้าเข้าคิว เข้ารับความช่วยเหลือจากรัฐเพียง สี่ถึงห้าพัน บาท ถามจริงๆเถอะ ท่านรับได้หรือที่เห็นผู้พิการนั่งรถเข็นเข้าคิว รับเงินช่วยเหลือจากรัฐ รับเงินแล้วยกเงินท่วมหัว ขอบคุณรัฐบาลท่านอาจรับได้ เพียงแต่ผมเศร้า เศร้าเหมือนเห็นเพื่อนร่วมชาติ ถูกลดฐานะเป็นเพียงชนชั้นขอทาน ผมอยากเห็นคนเหล่านั้นมีเกียรติ ในฐานะเจ้าของประเทศ ได้รับการช่วยเหลืออย่างมีเกียรติไม่รู้สิ ท่านอาจคิดว่าประชาชนมีเกียรติแล้ว แต่ผมไม่เห็นอย่างนั้น ผมอยากเห็นนักการเมืองและรัฐบาลแจกเงินให้ประชาชน ยามเขาทุกข์ยาก ไม่ใช่แอบแจกเงินพร้อมบัตรเลือกตั้ง ก่อนเข้าคูหาเลือกตั้ง เช่นเดียวกัน ผมอยากเห็นประชาชนของประเทศนี้ ในยามวิกฤต รับเงินจากรัฐบาลอย่างมีเกียรติและมีศักดิ์ศรี ในฐานะเป็นผู้อาบเหงื่อตากน้ำ สร้างชาติมาหากประชาชนรับเงินตอนเลือกตั้ง หลังเลือกตั้งท่านจะตกเป็นทาสนักการเมืองตลอดไป ดังคำกล่าวของนักปรัชญา ชองชักรูโซ ที่กล่าวไว้ว่า เมื่อเลือกตั้งเสร็จ ความเป็นทาสก็กลับมา คิดปฏิรูปโครงสร้างทางเศรษฐกิจเถอะครับ ผู้ชุมนุมพูดถึงการปฏิรูปโครงสร้างทางเศรษฐกิจเมื่อไหร่ ท่านจะไม่ติดคุก และจะมีอนาคตที่ท่านวาดหวังไว้เมื่อนั้น ผมจะปรบมือให้และพร้อมสนับสนุน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Post Today อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ